ค่ะสำหรับคลิปแรกนะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิต ซึ่งการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อค่ะ โดยข้อที่ 1 จะเป็นการสร้างส่วนของเส้นตรงให้ยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ โดยกำหนดให้ส่วนของเส้นตรง AB เป็นดังรูปค่ะ นี่ค่ะ รูปนี้ การสร้างส่วนของเส้นตรง XY ให้ยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง AB ทำได้ดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 นะคะก็คือให้เราลากรังสี XZ ให้ยาวกว่า AB ส่วนของเส้นตรง AB เพียงเล็กน้อยค่ะ ก็จะได้ดังรูปนี้ก็คือรังสี XZ ต่อมาขั้นที่ 2 ให้เรากางวงเวียนให้มีรัศมียาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง AB ค่ะ เราก็จะมากางวงเวียนโดยใช้ A เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ นี่ก็จะกางวงเวียนให้ยาวเท่ากับ AB ก็แบบนี้ค่ะ กาง ต่อมาขั้นที่ 3 เรานำรัศมีที่ได้มาจากการกางวงเวียนให้เท่ากับส่วนของเส้นตรง AB มาใช้ โดยใช้จุด x เป็นจุดศูนย์กลาง และรัศมียาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง AB ที่เราวัดมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ให้เราทำแบบนี้เขียนส่วนโค้ง นี่ให้เราเขียนส่วนโค้งลงไป ให้ตัดกับรังสี XZ โดยส่วนโค้งตรงนี้ให้เราแทนเป็นจุด y นี่ให้เราแทนเป็น y เราก็จะได้ว่า xy ส่วนของเส้นตรง xy ยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง AB ค่ะ ก็สำหรับคลิปแรกก็จะเป็นการสร้างส่วนของเส้นตรงให้ยาวเท่ากับความยาวของส่วนเส้นตรงที่กำหนดให้ค่ะ